สวัสดีครับคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นแอป Onigiri นะครับดูซิว่าเราจะรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นมากแค่ไหนนะครับจริงๆผมไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นนะก็คือแบบดูอนิเมะเอาอะเออแล้วก็มาลองดูซิว่าเราจะรู้ภาษาญี่ปุ่นมากแค่ไหนอันนี้ผมก็จะเริ่มแบบง่ายๆก่อนนะจริงๆเหมือนจะมีแบบว่ามีอ่ามีระดับนะครับ เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม นะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเริ่มกันที่ ไล่ไปเลยหนึ่ง สองถ้ามันยาวไปก็อาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับอ่ะบทที่หนึ่งนะครับผม จริงๆผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับขอบอกไว้ก่อนคืออาศัยฟังเอาอย่างเดียวนะครับ
さん。
ซัน ซันเนี่ยน่าจะแบบเป็นคำสุภาพอะครับ ต่อต่อคำสุภาพอะคุณนะ อ่าถูกต้อง
誰。
ดาเรแปลว่าใครนะครับผม ดาเร
この人。
โอโนฮิโตะ แปลว่าคนคนนี้อ่ะมีไหมนี่ไง
病院。
เบียวอินนี่แปลว่าโรงพยาบาลนะครับ มีไหมนี่ไง
エンジニア。
Engineer นี่ทับศัพท์เลยนะแปลน่าจะแปลว่าวิศวกรอะ Engineering อะไรประมาณนี้นะครับ
はい。
ให้นี่ก็ easy เลยค่ะอะไรประมาณนี้ครับครับครับค่ะ
社員。
โอ้อันนี้อะไรนะขออีกทีได้ไหม อ่ะไม่เล่นไม่ได้ด้วย ไม่น่าจะอันนี้เรารู้แล้วอายุดิฉันผม พนักงานเหรอ ชะชะอินน่าจะพนักงานนะครับ ชะเนี่ยมันหมายมันน่าจะหมายถึงแบบบริษัทอะไรสักอย่างปะ เออไม่ถูกด้วย
歳。
ไส้เนี่ยน่าจะแปลว่าอายุนะครับนั้นใส่อะไรประมาณนี้นะครับ
仕事。
ชิงโกโตะนี่แปลว่างานนะครับ
はじめまして。
ก็ทุกคนก็สามารถร่วมเล่นไปกับผมได้นะครับบางคำผมก็ไม่รู้นะครับผม ก็แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะครับก็ได้ยินบ่อยในอนิเมะอยู่แล้วนะ
何歳。
นั่นใส่เนี่ยเหมือนถามอายุเท่าเท่าไหร่ครับ นี่ไง
どなた。
โดนาตะเนี่ยแปลว่าใครนะครับใครแบบคำสุภาพอะ
人。
จินแบบว่าน่าจะเป็นคนประเทศเนี้ย เหมือนไกจินอะไรประมาณเนี้ยผมเคยได้ยินในหนัง The Fast อะไกจินไกจินอะ อ่าถูกต้องนะครับ
医者。
อิชาเนี่ยแปลว่าหมอแน่ๆเลย เพราะผมรู้คำศัพท์สามอันนี้ อ่า
先生。
เซนเซนน่าจะน่าจะแปลว่าครูกับอาจารย์นะครับ
会社員。
ไคชานี่บริษัทครับ พนักงานบริษัทโอเค
学生。
แต่คุเซเนี่ยมันนักนักเรียนนะครับนักเรียนนักศึกษานี่ไง
こちら。
จิราแปลว่าทางนี้อ่ะ ไม่ใช่เหรอคนคนนี้เหรอ โคจิราโคโซอะไรประมาณนี้ คนนี้อ่ะแบบคำสุภาพโอเค อ่า
大学。
ได้ก็คือนี่เหมือนคำมหาวิทยาลัยนะครับแปลว่ามหาวิทยาลัยนะ
いいえ。
เยแปลว่าไม่อ่ะ ไม่อ่ะเยเยเนี่ยจำได้อยู่ อืม
あなた。
แปลว่าคุณนะครับอนาตะแบบคุณแบบสุภาพอะอนาตะนี่ต้องแปลว่าคุณดิเออไม่ใช่ไม่ใช่ใครนะคุณอ่า
私。
ฉันแน่ๆนะโอเคครับก็ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมันเป็นแค่เริ่มต้นนะครับบทที่หนึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองบทที่สองกันต่อเลยนะครับดูซิว่าจะมีคำที่มันยากขึ้นหรือเปล่าหรือว่าในสีขาวเนี่ย เอ็น ห้า เนี่ยคือง่ายหมดเลยนะครับโอเคไปเริ่มกันเลยครับ
これから。
โคเรการามันแปลว่าจากนี้ไปอะครับนี่อ๋อนี่มีด้วยจริงๆด้วยนี่ไง
ノート。
โน้ตโตนี่ทับศัพท์เลยนะครับแปลว่าน่าจะเป็นสมุดโน้ตอะครับนี่ไง
名刺。
โอ้โหเมเมชิอันอันอันนี้เริ่มยากละเหมือนคำว่าเมชิที่เมชิที่แปลว่ากับข้าวเลยแต่ไม่น่าใช่ครับน่าจะแปลว่านามบัตรนะครับคำว่าคำนี้น่าจะใช่นะครับอืม
英語。
เอโกนี่ภาษาอังกฤษนะครับเหมือนกับคำว่าทับศัพท์เหมือนกันนะคำนี้
辞書。
จิโชจิโชจริงๆทำไมผมกดฟังอีกรอบไม่ได้วะมันเป็นเพราะใช้แอปเอ้ยเป็นเพราะใช้โปรแกรมจำลองหรือเปล่าไม่รู้นะผมอยากฟังอีกรอบเพราะผมอ่านไม่ออกนะจริงๆอ่ะมันแปลว่าอะไรอ่ะล่มนี่คาสะใช่ไหมโคเรการะโต๊ะเรียนเหรอโต๊ะนี่ไม่น่าจะคำว่าจิโชนะน่าจะแปลว่าพจนานุกรมมากกว่านะครับผมไม่มั่นใจอ่ะสองคำเนี้ยคำว่าพจนานุกรมเหรอครับอ่า
鉛筆。
เอ็มพีซีโอ้โหดินสอหรือเปล่าอันนี้ถูกต้องเนี่ยมันเซไคใช่ไหมสิ่งโน้นสิ่งนี้ไม่ใช่อ่ะสามคำนี้ผมรู้คำศัพท์อยู่น่าแปลน่าจะแปลว่าดินสอนะครับอืม
それ。
โซเรนี่แปลว่าสิ่งนั้นนะครับน่าประมาณสิ่งนั้นน่ะ
なん。
อะไรนั่นนั่นนี่แปลว่าอะไรแน่ๆเลยนั่นน่ะเนี่ยแปลว่าอะไร
テレビ。
นี่ก็โทรทัศน์ทีวีครับทับศัพท์เหมือนกัน
傘。
ภาษานี่แปลว่าล่มนะครับ
かばん。
คาบันเนี่ยแปลว่ากระเป๋าก็ได้นะ
そうですか。
ใช่เหรอครับคำนี้แปลว่าใช่เหรอครับมีไหมนี่ไงงั้นหรือครับก็ได้นะเออ
シャーペン。
โอ้โหอันอันนี้ยากละชาเพนชาเพนมันมีคำว่าเพนเนี่ยมันต้องเป็นดินสอแน่ๆเลยดินสอกดแล้วกันโอเคอ่า
あの。
อาโนแปลว่าแบบคนเขาชอบพูดกันอะอาโนอะไรเงี้ยอืมอาโนแปลว่าโน่นหรือเปล่าไม่เห็นมีเลยเหมือนเขาแปลว่าคำว่าเออผมจะว่าผมจะพูดว่าอะไรดีอะไรเงี้ยอาโนน่าจะแปลว่าโน่นนะอืม
お世話になります。
รบกวนแล้วนะครับประมาณเนี้ยผมผมจำได้คำเนี้ยโอโอเซวานินาริมัสนะมีไหมมีแต่คำว่าได้รับความกรุณาเหรอน่าใช่แหละ
これ。
โคเรแปลว่าสิ่งนี้นะครับโคเร
チョコレート。
นี่ก็ทับศัพท์เหมือนกันนะช็อกโกแลต
カード。
การ์ดตัวก็ทับศัพท์เหมือนกันการ์ดนามบัตรนะ
雑誌。
แปลว่าเอกสารมีไหมเอกสาร
車。
คุรุมะแปลว่ารถยนต์นะครับนี่ไง
違います。
แปลว่าไม่ใช่ครับอะไรเงี้ยมีไหมนี่ไง
その。
โซโนแปลว่าสิ่งนั้นอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะมีไหมนั้นนั้นเนี่ย
本。
โอ้นี่แปลว่าหนังสือนะครับ
シーディー。
ดีๆก็ซีดีเหมือนกัน
そうです。
โซเด็ดเนี่ยแปลว่าถูกต้องอ่ะเหมือนคำยอมรับว่าใช่ครับอะไรเงี้ยนี่ไง
鍵。
ครั้งนี้แปลว่ากุญแจนะครับ
ボールペン。
เอาอย่ามาอย่ามันต้องมีเกี่ยวกับปากกาแน่ๆอะไรไอ้เพนๆน่ะนี่ไงปากกาลูกลื่น
パソコン。
ปาโซคมเนี่ยมันคือคอมพิวเตอร์นะครับปาโซคมเนี่ยมันแบบทับศัพท์มาเลยนะนี่ไง
ラジオ。
ก็เรดิโออะครับเรดิโอคนญี่ปุ่นเขาออกเสียงแบบนี้แหละวิทยุ
日本語。
นิฮงโกก็คือภาษาญี่ปุ่นนะครับคำว่านิฮงโกเนี่ย
こちらこそ。
โคจิระโคโซแปลว่าทางนี้เช่นกันทางนี้ก็เช่นกันอะไรประมาณนี้นี่ไงเช่นกัน
ご。机。
อ๋อซึกุเอะเอาละมาละอ่ะอันนี้ยากละซึซึกุเอะมันแปลว่าอะไรวะอันนี้ผมไม่มั่นใจเลยหรือว่ามันเป็นคำต่อประโยควะนะผมไม่มั่นใจนะเนี่ยคำว่าสามคำเนี้ยแปลว่านั่นแล้วกันเหี้ยว่าแล้วโดโซแปลว่าเชิญนะครับ
新聞。
ชิมบุญแปลว่าหนังสือพิมพ์นะครับ
あれ。
อะไรก็คือสิ่งนั้นสิ่งโน้นอะไรเงี้ยนี่ไง
時計。
อะไรเนี่ยโทเคนาฬิกาใช่ไหมเหมือนคนญี่ปุ่นก็ชอบทำเสียงนาฬิกาว่าโทเคโทเคอะไรเงี้ยน่าใช่นะครับอืม
この。
โคโนก็สิ่งนี้สิ่งนี้นี่ไงนี้
カメラ。
คาเมล่าก็คือกล้องถ่ายรูปนะครับ
椅子。
อิสุเนี่ยแปลว่าเก้าอี้แน่ๆเลยผมจำได้อยู่
コーヒー。
โอฮีแปลว่ากาแฟนะครับ
お土産。
ของฝากนะครับโอมิยาเกะแปลว่าของฝากโอเคผิดไปข้อนึงครับข้ออะไรวะลืมไปแล้วที่ผมไม่มั่นใจอ่ะนี่ไงซึคุเอะ
机。
ก็ได้ไปสี่สิบเอ็ดข้อนะครับผมทับสี่สิบสองข้อนะโอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้ามันมีคนดูว่าผมก็จะมาทำต่อแล้วกันนะครับผมสามารถช่วยผมตอบไปด้วยกันก็ได้นะครับผมก็ถ้าผมออกเสียงผิดคำไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม